พาคุณผู้ชมนะคะไปดูความคืบหน้าการประชุมค่ะของเกาหลีเหนือนะคะโดยคิมจองอึนซึ่งก็เป็นประธานการประชุมของคณะกรรมาธิการทางทหารกลางของเกาหลีเหนือล่าสุดได้มีคำสั่งปลดแล้วก็เปลี่ยนตัวนายพลของกองทัพนะคะแล้วก็ยังมีการเรียกให้เพิ่มกำลังการผลิตอาวุธเพราะเขาต้องการที่จะเตรียมพร้อมรับมือกับสงครามนี่คือเหตุผลนะคะของสำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ แล้วก็สถานีโทรทัศน์ เค อาร์ ที ของทางการเกาหลีเหนือได้มีการรายงานค่ะว่าคิมจองอึนผู้นำสูงสุดได้ปลดนายทหารระดับสูงของกองทัพแล้วก็เรียกร้องให้กองทัพเตรียมความพร้อมมากขึ้นสำหรับความเป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามค่ะโดยเขาสั่งให้เพิ่มการผลิตอาวุธแล้วก็การขยายการฝึกทางทหารเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นโดยการฝึกทหารที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะเขาย้ำว่าจะต้องเอาอาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดดีที่สุดมาใช้ในการฝึกเพื่อแสดงศักยภาพของกองทัพเกาหลีเหนืออย่างเต็มที่นะคะ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมมีขึ้นระหว่างที่นายคิมจองอึนก็ไปเป็นประธานการประชุมครั้งที่เจ็ดของคณะกรรมาธิการการทหารกลางนะคะของพรรคแรงงานแห่งเกาหลีซึ่งประเด็นในการประชุมนะคะก็คือการหารือการป้องกันแล้วก็การตอบโต้ศัตรูของเกาหลีเหนือแต่ก็ยังไม่ได้ระบุรายละเอียดนะคะว่าศัตรูของเกาหลีเหนือที่ว่าเนี่ยคือประเทศไหนนะคะ
ครับแต่ว่าภาพถ่ายจากการประชุมนะครับก็จะเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่ง
ค่ะ
ที่คิมจองอึนเขายืนชี้ไปที่แผนที่ที่ตั้งอยู่ในการประชุมแล้วก็ภาพแผนที่เนี่ยจะถูกเบลอๆแต่ว่านักวิเคราะห์ต่างประเทศก็มีการวิเคราะห์ว่า
อ่า อ่าฮะ
สิ่งที่อยู่ในแผนที่เนี่ย
จุด อืม
คือกรุงโซลของเกาหลีใต้ก็อาจจะเป็นการวางแผนเพื่อโจมตีเกาหลีใต้หรือเปล่า
อ๋อ คือเบลอจริงหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเขามองแล้วดูทรงของแผนที่เนี่ยอาจจะเป็นเกาหลีใต้หรือเปล่านักวิเคราะห์ก็วิเคราะห์ไปแบบนั้นนะคะโดยในระหว่างการประชุมค่ะคิมจองอึนก็ได้มีการปลดพลเอกพักซูอิลนะคะซึ่งเป็นประธานเสนาธิการทหารในระหว่างการประชุมเลยคุณผู้ชมซึ่งพลเอกพักซูอิลค่ะซึ่งเข้ามารับตำแหน่งนี้ได้ประมาณแค่เจ็ดเดือนเท่านั้นและหลังจากที่เขาถูกสั่งปลดออกจากตำแหน่งคิมจองอึนก็ได้แต่งตั้งพลเอกรียงกิลขึ้นรับตำแหน่งทันทีซึ่งรียงกิลนี้นะคะก็เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมมาก่อนด้วยค่ะ
ครับ ก่อนหน้านี้คิมจองอึนได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงงานผลิตอาวุธที่เขาเรียกร้องให้เพิ่มการผลิตเครื่องยนต์สำหรับขีปนาวุธปืนใหญ่แล้วก็อาวุธอื่นๆให้มากขึ้นและยังเรียกร้องให้จัดการซ้อมรบเพื่อนำอาวุธยุทโธปกรณ์ล่าสุดออกมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อคงไว้ซึ่งความพร้อมในการระดมพลเพื่อที่จะเข้าสู่สนามรบได้ทุกเวลา โดยตอนนี้เกาหลีเหนือกำลังเตรียมจัดพิธีสวนสนามในวันที่ เก้า กันยายน ในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี วันสถาปนาสาธารณรัฐ หรือวันชาติของเกาหลีเหนือ
อืม
ที่ทำให้นายคิมจองอึนต้องมีการจัดการประชุมเพื่อหารือเรื่องความพร้อมในการเตรียมการนะครับ
ค่ะ
และก็ใกล้ๆกันตอนนั้นเกาหลีใต้กับสหรัฐก็กำลังเตรียมความพร้อมที่จะซ้อมรบร่วมกันในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม ซึ่งเกาหลีเหนือก็มองว่าการซ้อมรบระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐเป็นภัยคุกคามเกาหลีเหนือโดยตรงครับ
ซึ่งการซ้อมรบระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ทุกครั้งที่มีการซ้อมรบค่ะ เกาหลีเหนือก็จะต้องออกมาแสดงศักยภาพที่เกี่ยวข้องกับอาวุธกองทัพของเกาหลีเหนือนะคะ ครั้งนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นด้วยเหตุนี้เช่นเดียวกัน แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าคิม จองอึนเนี่ยค่ะได้มีการพูดอันนี้ตามรายงานข่าวว่าเตรียมความพร้อมกับสงครามที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
อืมซึ่งคำพูดตรงนี้แหละค่ะ ก็เลยทำให้ต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของภัยความมั่นคงนะคะ